เอาละครับก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่มีมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหห่างหายกันไป 5 วันฮะไม่ได้อัพคลิปมาวันนี้นะครับก่อนจะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับมาวันนี้เรามาแจกโค้ดอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะเข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับคงไม่ลืมกันแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็แลกเปลี่ยนรางวัลนะครับแล้วก็กรอกตามพี่ได้เลยนะครับผม GIXN6RAU นะครับโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนนะ GIXN6RAU นะครับพิมพ์ตามแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับผมได้โกมาทั้งหมด 50,000 นะครับแล้วก็ถั่วท้าทายถั่ว <laughs> ท้าทายอารีนามา 1 อันนะครับแล้วก็หีบระดับ SR นะครับ 5 กล่องนะโอ้โหหีบม่วงอย่างสวยเลยทุกคนแบบว่าสีสวยมากนะแต่ของไม่น่าจะดี <laughs> ก็โค้ดนี้เลยนะครับทุกคนนะ GIXN6RAU นะครับใครที่พิมพ์ไม่ทันนะครับสามารถกด stop ได้นะครับแล้วก็ไปใส่กันให้ครบทุกคนเลยนะครับรีบใส่นะครับก่อนจะหมดเขตนะครับทุกคนนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพี่จะหยุดให้ 5 วินะครับสำหรับใครที่ไม่อยากกด stop นั่นเองนะครับเริ่ม เอาละครับก็คงใส่ครบทุกคนแล้วนะครับ GIXN6RAU นะครับใส่แล้วก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าได้กันหรือเปล่านะฮะ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้โค้ดใหม่ๆโค้ดดีๆอีกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า See you again.
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า